ในด้านส่วนที่ใครจะชอบเท่าไหร่ก็คือ คนที่เคยทำนะครับ หลายๆช่างที่ทำกันเนาะ ก็ให้ถอยเปอร์เซ็นต์ลงมาก่อนนะครับ ถอยเปอร์เซ็นต์ลงมานะครับดับนะครับก็ลดความถี่ลงนะครับจาก150นะครับ พอลดลงมาปุ๊บมันก็จะสว่างขึ้น ก็คือ56นะครับ56นะครับ ก็จะใช้เป็นแบบยิงกระตุกก่อนนะครับผมก็จะปรับมาที่ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่400 300 100นะครับ ตัวนี้ก็เป็น100เฮิร์ตซ์นะครับ100เฮิร์ตซ์นะครับ หรือ 1K นะครับให้ดูก่อน ตัวนี้เป็น 1K เนาะ ลดลงมาก่อนนะครับ เมื่อกี้เป็น 1K นะครับ ลดลงมาให้ถึง100ก่อนนะครับ ถึง100เลย100นะครับก็เป็นที่100เฮิร์ตซ์ ตั้งไว้ที่100เฮิร์ตซ์นะครับ แล้วเราก็มาตั้งที่เปอร์เซ็นต์นะครับ เปอร์เซ็นต์เราจะใช้เท่าไหร่นะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นลงเนี่ย ก็จะมีผลกับแอมป์นะครับ หลังเช่นเราใช้เปอร์เซ็นต์สูงแอมป์ขึ้นแอมป์ลดอะไรก็ว่าไปนะครับให้ดูนะครับเวลาคีบแบตเตอรี่ทำเนาะ เวลาเราลดเป็น00ก็จะดับนะครับ แล้วก็เพิ่มไปที่15นะครับเริ่มขึ้นมาแล้วถ้าเป็น100เฮิร์ตซ์เนาะ ก็จะขึ้นไวนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่15เฮิร์ตซ์ 15% แล้วก็ลองลด ความถี่ลงมาอยู่ที่15เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นแบบกระตุกกระพริบนะครับ จะเป็นไฟกระพริบเนาะ ไฟกระพริบนะครับ ถ้าเป็นวัดแอมเข็มนะครับเข็มจะตีสวิงนะครับ แต่ถ้าเป็นดิจิตอลเนี่ยมันจะสวิงช้าหน่อยเพราะว่าจะเป็นขึ้นขึ้นลงลงเป็นการหน่วงนะครับ ให้ดูโดยประมาณก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเรามาดูของ manual นะครับ manual ก็คือนะครับ ส่วนไฟกระพริบเนี่ยมันจะใช้ร่วมกันนะครับสัญญาณเนาะ ก็จะใช้ manual นะครับ ก็คือ กดลงนะครับ กดลงจนนี้จะดับนะครับ แล้วเราก็มา on switch นะครับก็คือเปิดตัวนี้นะครับ สังเกตขึ้นนะครับก็คือใช้แล้วนะครับใช้ตัวนี้นะครับ กระพริบนะครับผมก็จะมาปรับความถี่ตัวนี้ขึ้นไป ก็จะสั่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับความถี่แมนนวลเนาะ ไว้ที่ตรงกลางนะครับ หลักๆไว้ตรงกลางก่อนนะครับแล้วก็ มาใช้ตัวที่2ช่วยนะครับ ไม่ควรบิดสุดนะครับถ้าสุดก็ต้องลดถอยขึ้นมานิดนึงนะครับทุกตัวนะครับ ทุกตัว สังเกตว่าสั่นนะครับ เพียงเดียวกระพริบ ถ้าเราเปิดโหลดลงแบตมากนะครับอย่างเช่นปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไฟมันจะเริ่มนิ่งนะครับ นิ่งนะครับ มันจะแช่นะครับให้ลดถอยไว้ที่5 โมงเช้านะครับ ปรับไว้ที่5 โมงเช้านะครับ หลักๆเราก็อยู่ที่14 โวลต์ก่อนเนาะ พอตั้งไว้ที่4 โมงเช้าหรือ5 โมงเช้านะครับแล้วก็มาปรับโวลต์ช่วยนะครับปรับไปจนถึง16 ถึง 17 โวลต์นะครับแอมป์มันจะขึ้นเท่าไหร่ช่างมันนะครับ ให้อยู่ที่โวลต์ก่อน แล้วก็ตอนนี้ก็หลักๆก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ตัวนี้เป็นการโหลดนะครับ ส่วนระดับความถี่อีกตัวหนึ่งนะครับเราก็เลือกมา ความถี่ที่สูงขึ้น แล้วก็สูงขึ้นนะครับ โดยที่เรานะครับปรับตัวนี้หลักๆไว้ที่3 โมงเช้าทั้ง2ตัวเลยก็ได้นะครับ แล้วเรามาเลือกตัวนี้เอา นะครับ มันก็จะเป็นแบบสั่นนะครับแบบกระตุกสั่นเนาะ จะลองโหลดแบตเล็กให้ดูก่อนนะครับผมจะลดไปที่13 โวลต์นะครับ 12 13 โวลต์โดยประมาณนะครับ ให้สูงกว่าแบตนะครับโวลต์ให้สูงกว่าแบตนะครับ ประมาณนี้เนาะ3 โวลต์นิดๆก็คีบแบต การชนกัน ก็มันจะขึ้นมา3 แอมป์ 13 โวลต์ 3 แอมป์ พอมันเข้าแล้วมันก็จะถอยลงเรื่อยๆนะครับ พอแบตเริ่มไหลเข้านะครับแอมป์ก็จะถอยลงนะครับ ถ้าเราต้องการแอมป์ขึ้นอีกนิดนึงแล้วก็ปรับตัวนี้ขึ้นไปได้นะครับ ก็จะขึ้นไปตัวนี้มันแอมป์จะเต็มแล้วนะครับ หลักๆไว้ตรงนี้ก่อน ก็คือแบตตัวนี้มันโดนชาร์จไปแล้วมันเข้าไปแล้วก็จะแอมจะถอยนะครับ ถ้าเราต้องเลือกขึ้นไปอีกก็ต้องปรับตัวนี้ขึ้นไปช่วยนะครับ มันจะเป็น14โวลต์10แอมป์นะครับ ก็จะเริ่มถอยลงมาอีกนะครับ ถอยลงมาอีก ถ้ามันแบตมีปัญหาอะไรยังไงก็ปรับโวลต์ขึ้นไปอีกครับตัวนี้โวลต์นะครับ ก็จะเป็น15โวลต์นะครับแอมป์13แอมป์ครับ สักพักหนึ่งสังเกตแบตเตอรี่เนาะ ก็ลดลงลดโวลต์ selector ลงนะครับมันก็แอมป์จะลงด้วยนะครับ ก็จะเป็น0นะครับ ก็คือไม่เข้านะครับ13โวลต์ก็คือมันเสมอกันแล้วนะครับไฟเสมอกันกับแบตเตอรี่แล้วไม่เข้านะครับ อย่างเช่นมันเป็น00ไฟเสมอกันเราก็มาเลือกตัวนี้ขึ้นมา ก็เป็น7แอมป์6แอมป์7แอมป์นะครับ ก็เป็น14โวลต์ เลือกกันไปอีกก็ นี่ครับ7แอมป์ ก็จะถอยลงเรื่อยๆครับอย่างเช่นเราใช้15โวลต์5แอมป์ มันก็จะถอยลงเรื่อยๆเวลามันชาร์จมันเข้าจะเต็มนะครับมันก็จะถอยลง ปล่อยไปก่อนครับ ส่วนของที่จะปรับโวลต์อีกนะครับก็ลดลงซ้ายสุดก่อน ก็จะเป็นนะครับ00แล้วก็ดูโวลต์อยู่ที่13โวลต์ปรับไปที่14โวลต์ครับนิดๆนะครับ14ถึง15โวลต์นะครับ14ถึง15โวลต์โดยประมาณนะครับ ก็แอมป์ก็จะขึ้นนะครับ1แอมป์14โวลต์1แอมป์ ถ้าเราต้องการโวลต์อีกแอมป์ขึ้นอีกก็ปรับเลือกโวลต์นิดนึง มันก็จะโดดขึ้นไป16โวลต์นะครับ ให้ดูโดยประมาณก่อนนะครับตัวนี้ครับ ก็ลดลงนะครับ หลังจากนั้นนะครับหลังจากนั้นเราก็ ไม่มีการโหลดนะครับ ไม่มีการโหลดเนี่ย เราก็จะ ปิดก่อนนะครับ แอมลงปิดเครื่องนะครับ ก็คือมีการหน่วงนะครับมีการหน่วงอยู่ นะครับ ก็จะมีการหน่วงอยู่เพราะว่ายังไม่ได้ถอด ขั้วแบตนะครับไฟตัวนี้ก็จะติดนะครับ ไฟตัวนี้ก็จะติด แล้วก็ถอดตัวนี้ออก ตัวนี้ก็จะดับนะครับดับก็คือจะมีการถอดนะครับ ถ้าเปิดก็อีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราปิดแล้วต้องไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราคีบแบต ปึ๊บ ไฟตัวนี้ก็จะโชว์นะครับ แล้วก็ต้องถอดขั้วแบตออก ก็คือการเลิกการใช้งานเนาะ ส่วนด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะมี เป็นยิงฐานหรือตีนยางให้นะครับเพื่อเป็นหลักการลอยตัวนะครับของกล่องเนาะ ส่วนด้านหลังก็ ยังไม่ได้ปิดนะครับ ยังไม่ได้ปิด